สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับพบกับแม่หมออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแม่หมอนะมาพร้อมกับไพ่นะคะ ทั้งหมดสี่กองนะคะให้เพื่อนๆได้เลือกได้เล่นกันในวันนี้นะคะ กับหัวข้อที่ว่าเนื้อคู่ของคุณเนี่ยนะคะจะมีความแซ่บประมาณไหนอ่าแซ่บในที่นี้เนี่ยนะคะแซ่บในหลายๆเรื่องนะทั้งการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็แซ่บในเรื่องของสิบแปดบวกอะไรแบบนี้ด้วยเนาะจะมีเรื่องเกี่ยวกับสิบแปดบวกอะไรแบบนี้ค่ะเข้ามาเกี่ยวนิดๆหนึ่งนะคะ จะมีการพูดถึงนิดนึงเนาะพอหอมปากหอมคอโอเคนะคะอ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ จะมีไพ่ทั้งหมดสี่กองวันนี้มากันแบบสี่กองจุกๆเลยให้เลือกกันนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ทุกๆคนนะเลือกเอ่อกองไพ่นะคะ ที่คุณคิดว่าสะดุดตานะคะแล้วก็ชอบมากที่สุดนะคะ ให้ตั้งสมาธิให้ดีนะคะ อธิษฐานมายังไพ่นะคะ โอเค อ่าถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ ทีละกองเลยโอเค ไปดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวแม่หมอขอขยับไพ่ไป อ่าเริ่มตั้งแต่ผู้ที่เลือกไพ่กองนี้ก่อนเลยนะคะ ดูซิว่าเนื้อคู่ของคุณนะคะ จะแซ่บประมาณไหนนะเนื้อคู่ของคุณนะคะ ใบแรกคุณได้ The Death นะคะ ใบที่สองได้แปดเหรียญค่ะ แล้วก็ใบที่สามนะคะได้สิบถ้วยนี่ แน่นอนเลยคนคนนี้เนี่ยนะคะมาพร้อมกับ เอ่อความมั่นคงในชีวิตให้คุณพร้อมกับความอบอุ่น พร้อมกับความเป็นครอบครัวให้คุณเลยนะคะ คนคนนี้นะแม่หมอว่าเสน่ห์ความแซ่บของเขานะคะ เขานะเออเป็นคนที่ค่อนข้างเจออะไรมาเยอะนะเกี่ยวกับชีวิตของเขาอาจจะเจอความล้มเหลวอะไรเงี้ยความแบบไม่ได้ดั่งใจอะไรมาเยอะพอสมควรเลยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนคนนี้นะคะมีความแซ่บและมีดีในตัวนะเขาจะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ค่ะไม่ว่าเขาจะพบกับความล้มเหลวสักแค่ไหนนะคะก็พร้อมที่จะลงมือนะคะสู้ใหม่ได้เสมอเลยอะไรเงี้ยไม่ย่อท้อนะคะไม่กลัวพร้อมเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเลยนะคนคนเนี้ยมีความ แซบในระดับหนึ่งเลยล่ะค่ะแม่หมอว่านะถ้าเขามาเนี่ยนะคะเขาพร้อมสร้างครอบครัวคุณแน่นอนเลยนะคะ แต่ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสิบแปดบวกกันบ้างแม่หมอว่าคนเนี้ย เขาเออเวลาที่เขาแบบว่าเออมีในเรื่องของตรงนี้นะคะเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะละเอียดอ่อนมากๆแล้วเมียนละไมอะไรเงี้ยแล้วก็เออพร้อมกับมีความอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในตัวด้วยค่ะประมาณนี้มีมีความอบอุ่นนะแม่หมอรู้สึกมีความรู้สึกว่าเขานะคะมีความเป็นคนที่ค่อนข้างอบอุ่นแล้วก็รักครอบครัวมากๆเลยนะเออประมาณนี้นะคะสำหรับเนื้อคู่ของคุณนะที่คุณนะคะจะมีเกณฑ์ได้เจอนะอ่าคนนั้นจะเป็นใครกันนะก็รอพบเจอเขาต่อไปแล้วกันนะคะถ้าเจอกับคนคนนี้รับรองไม่ ไม่เสียเขาเรียกว่าอะไรนะคุ้มคุ้มแน่ๆนอนนะคะ อ่าต่อไปนะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ คุณได้ The Chariot นะคะ คุณได้ราชินีถือดาบนะคะ แล้วก็ได้ The Moon อ่าเรามาดูกันเลยค่ะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะแม่หมอมองว่านะเนื้อคู่ของคุณอาจเป็นไปได้นะคะ ที่อาจจะเป็นชาวต่างชาติอะไรอย่างนี้นะหรืออาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของอะไรบางอย่างแต่ว่ามีความต่างกันแน่นอนนะคะอาจจะเป็นเอ่ออายุอะไรเงี้ยเนาะอายุการนับถือศาสนานิสัยใจคอการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยต้องมีความต่างกันแน่นอนแต่อาจจะเป็นความต่างที่ลงตัวนะคะแม่หมอว่าคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเออซีเรียสแล้วก็จริงจังอะไรเงี้ยนะคนคนนี้อาจจะมีหน้าที่การงานที่ดีด้วยความแซ่บของเขานะคะเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้าง มีความยุติธรรมนะมีความเป็นธรรมภายในจิตใจของเขานะคะคนนี้แล้วก็อาจจะมีหน้าที่การงานที่ดีแล้วหน้าที่การงานของเขาอ่ะอาจจะเป็นในในเรื่องของการทำงานที่ต้องลุยๆต้องแบบมีการตัดสินใจอาจจะเป็นเอ่อทำงานเกี่ยวกับพวกกองปราบปรามทหารตำรวจอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะแต่ว่าคุณต้องระวังอารมณ์ของคนคนนี้นะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อารมณ์ไม่ค่อยคงที่ขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงนะในเรื่องของเอ่อความสิบแปดบวกนะคะ คนคนนี้เหรอมันแล้วแต่อารมณ์เขาว่าแม่หมอว่าบางอารมณ์เขาก็อาจจะแบบว่าอยากนุ่มนวลอยากอ่อนโยนบางอารมณ์ก็อยากจะแบบ รุนแรงอะไรแบบนี้ขึ้นมาเนาะมันก็แล้วแต่อารมณ์เขานะคะคนคนนี้ซึ่งคุณก็ต้องตามใจเขาด้วยนะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะคือเนื้อคู่ของคุณนะคะที่คุณจะได้เจอนะ นี่คือระดับความแซ่บของเขานะคะอ่ะมาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองนี้นะคะสำหรับนี้นะ คุณได้ Wheel of Fortune ค่ะ เออคุณได้ Six of Wands นะคะหกไม้และ Strength แม่หมอมองว่าคุณและเขามีความเป็นคู่กันในอดีตชาติด้วยนะมีอาจจะแบบเป็นคู่เก่าๆอะไรเงี้ยคนเก่าๆนะคะถ้าไม่ใช่คู่ในอดีตชาติก็อาจจะเป็นคนเก่าๆที่เวียนกลับมาพบมาเจอกันใหม่นะคะความแซ่บของคนคนนี้เหรอ ในในการใช้ชีวิตปกติของเขาเขาอาจจะเป็นคนที่ยอมคุณนะคะสยบให้คุณนะคนคนนี้นะแต่ว่าถ้าในเรื่องของเวลาสิบแปดบวกขึ้นมาเนี่ยคุณจะต้องยอมเขานะคะเขาจะแบบว่าฉันจะต้องทำให้เธอสยบเธอสยบให้ฉันให้ได้อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดไปในเรื่องของสิบแปดบวกนะในการใช้ชีวิตทั่วๆไปคนคนนี้มีความเออมีความอดทนสูงนะคะแล้วก็ค่อนข้างทำงานเก่งอาจจะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงแล้วก็ได้ถ้าคุณอยู่กับเขานะคะคุณไม่ต้องกลัวเลยนะคะคือคนคนนี้จะเป็นคนที่ขยันทำงานเก่งมีอะไรที่มั่นคงในชีวิตก็ประมาณหนึ่งพอสมควรนะคะอะไรประมาณนี้นี่ก็คือเนื้อคู่ของคุณนะคะคือความแซ่บของเขานะที่คุณจะได้เจอค่ะต่อไปกองสุดท้ายนะคะคนที่เลือกไพ่สำรับนี้นะคะ คุณได้ The Hierophant นะคะ อัศวินถือไม้และ Eight of Swords นะคะแปดดาบ นี่นะ นี่ อัศวินถือไม้แล้วก็แปดดาบนะคะ นี่คือไพ่ที่คุณได้นะ แม่หมอมองว่าคนคนนี้นะคะ ในการใช้ชีวิตของเขาไปเออในปกตินะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีเหตุมีผลนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นไปได้นะคะ ที่อาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านเออการให้คำปรึกษาคนอื่นอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดอะไรเงี้ย อาจจะเป็นครูเป็นอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ที่แบบว่าให้ให้แรงบันดาลใจแก่คนอื่นอะไรแบบนี้เนาะคนคนเนี้ยเออเขามีความ เออ เขาเขาเก่งนะจริงๆเขาก็เป็นคนเก่งนะคะเป็นคนเก่งคนลุยๆแต่ความเก่งของเขาอะคือภายนอกเขาอาจจะเหมือนกับว่าเขาลุยๆเขาเก่งใช่ปะแต่ว่าเขาแอบเป็นเออแอบแอบมีความเป็นคนขี้กังวลนะคะขี้กลัวกับปัญหาอุปสรรคนะคือสิ่งที่เขาแสดงออกมาให้เห็นนะคะกับในใจของเขาบางทีมันอาจจะแตกต่างกันเลยนะแม่หมอว่าถ้าเกิดเป็นในเรื่องของสิบแปดบวกอะไรอย่างนี้นะคะ คนคนนี้เขาอาจจะไม่ค่อยเออจะจะมีในเรื่องของตรงเนี้ยมากเท่าไหร่นะ เออถ้าเกิดว่า อยู่ด้วยกันแล้วถ้าคุณได้เจอเขาแล้วและส่วนมากคุณจะเป็นฝ่ายที่เริ่มมากกว่าจะเป็นฝ่ายขอขอเริ่มเออมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกับเขาแบบนี้มากกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจในเรื่องของตรงนี้เท่าไหร่นะประมาณนี้นะคะคนคนเนี้ยนี่ก็คือเนื้อคู่ของคุณนะคะระดับความแซ่บนะที่คุณจะได้เจอกับเขานะคะที่คุณจะได้พบกับเขานะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะเนื้อคู่ของคุณนะคะจะมีความแซ่บประมาณไหนนะอ่ะก็ถ้าใครเจอแล้วนะคะหรือกำลังจะเจออะไรเงี้ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกแม่หมอกันได้นะคะโอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะคะแล้วพบกันใหม่หัวข้อหน้านะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ